Don't rush, a little crush. Don't need to.
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆที่รักของ Yai L ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนานาชาตินะคะสุวรรณภูมิ Airport นะคะ International นะคะ ก็เป็นเวลาของการสิ้นสุด holiday แล้วค่ะ ก็คิดถึงเมืองไทยนะคะ คิดถึง Family ครอบครัวมากๆค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่สวยที่สุดของสนามบินนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาฝากทุกๆคนค่ะ สวยมากจริงๆเลยนะคะ ค่ะ สุวรรณภูมิ International Airport นะคะ ก็เป็นสนามบินนานาชาติของประเทศไทยนะคะ ที่สวยงามมากๆค่ะ สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะคะ ในยุโรปก็เคยไปหลายประเทศค่ะ แต่ยังไม่เคยเจอสวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ชมความสวยงามไปด้วยกันนะคะ Yai L ก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ก็เก็บภาพไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปหาร้านซื้อบุหรี่นะคะ ไปฝากฝรั่งที่บ้านค่ะ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Gotta just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you got as hell. I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. I keep on telling myself. Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Let go. Don't need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better.
You deserve much better, and I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you
ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ทันสมัยไฮเทคค่ะ การบินไทยนะคะ บริการบินกับเอื้องหลวงนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ และ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ได้รับชมด้วยค่ะ นะคะ บนเที่ยวบินนี้นะคะ ก็ คนค่อนข้างเต็มนะคะ จะมีที่ว่างอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับเมืองไทยค่ะ สายการบินไทยนะคะ ตอนขาออกนะคะ มาจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็เต็มทุกที่นั่งเลยค่ะ ตอนนี้ขากลับก็มีว่างบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ ลักษณะนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะในเครื่องค่ะ บรรยากาศในเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังขึ้นมา สูง กี่ฟีตแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ดูนะคะ <laughs> เพราะว่า ไม่ได้เปิดไอ้จอข้างหน้าค่ะ เพราะว่ามัวแต่ถ่าย นี่แหละ มัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ ก็คนที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็เกรงใจเขาอยู่นะคะ มองวิวลงไปข้างล่างนะคะ ค่ะ เครื่องขึ้นนะคะ ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงกว่านะคะ จำไม่ได้ว่าบ่ายโมงเท่าไหร่ บ่ายโมง25หรือ20นาทีนี่แหละค่ะ ก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีการเสิร์ฟอาหารนะคะ ชุดที่1นะคะ ก็ให้เราเลือกได้นะคะ มีอาหารฝรั่งกับอาหารไทยนะคะ อันนี้ เราก็เลือกอาหารไทยค่ะ มีแกงเขียวหวาน แล้วก็ขนม นมเนยนะคะ มี กาแฟให้ดื่มฟรีนะคะ แล้วก็เลือกเป็นกาแฟดำเช่นเคยค่ะ นี่นะคะ บนเครื่องบินจะเสิร์ฟอาหาร2ครั้งนะคะ ทีนี้ อันนี้ก็ไม่กล้าพูดค่ะ ยายแอฟก็ นั่งโบกมือหย่อยๆใส่กล้องนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าที่นั่งค่ะ <laughs> มารีวิวบนเครื่อง ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ค่ะ ประทับใจนะคะ เครื่องบินทางเที่ยว ขามาและขากลับนะคะเพื่อนๆ smooth มากนะคะ ลงแบบนิ่มนวลนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงลอนดอนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดินทางโดยสวัสดิภาพและก็ smooth มากนะคะ เครื่องลงแบบ smooth landing ดีมากนะคะ ก็เลยมารีวิวนะคะ บริการสายการบินไทยนี่แหละค่ะ ประทับใจนะคะ เที่ยวนี้ทั้งขาไปและขากลับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศ ตอนกลางคืนค่ะ ที่ลอนดอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ